บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคณะผู้ใด
เอามาแม่ก้าว
เราจะเอาไปหมดไหม
หรือว่าสบายดีทุกทุกท่าน เอฟ ซี ตอนนี้ก็รวมตัวแล้วนะครับผม
พร้อมหรือยัง
เตรียมตัวเดินทางแล้วนะครับ เอฟ ซี ก็น้องปอนก็ต้องมาเฝ้าน้องก้าวนะครับ เอฟ ซี นะ ก็อย่างว่าแหละ
ปอนไม่ได้ไปเหรออยู่นี่นะ
เหรอ เหรอ
ใช่อยู่กับเจยกึมอ้ยู่นี่นอนเป็นเพื่อนกัน
เหรอโอ ก็เป็น เป็นเรื่องราวที่น้องก้าวภูมิใจอย่างมากเลยที่ <laughs> อ่านะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูรถเอ็นไนนะครับผมที่เดินทางนะครับผมเนี่ยเต็มรถเลยนะครับผม เอฟ ซี โอ้ให้ขนมเลยไม่อยากไม่อยากจะเห็นเลยวะ
วนเวียนนั่นแหละ
โอ้นะครับผม ก็จะไปเอาไปไม่เยอะเนาะไปก็กี่ถุงนี่ประมาณสักสิบถุงนะ เอฟ ซี สิบถุงก็พอดีนะครับผมแล้วของที่อยู่นครมันเยอะเยอะเปล่าก้าวนครเขามีของเยอะเปล่าของไปฝาก
หลายกว่านี้อีก
เอ้าเหรอเราต้องไปรับของที่นครพนม เอฟ ซี นะ
แต่ยังไม่บอกว่าเป็นใคร
ยังไม่ออก
แต่ไม่บอกเป็นใครอุบไปก่อน แต่น้องก้าวรู้จักอยู่ แต่ผมไม่รู้จักนะครับผม
อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ก็ได้
อาจจะเป็นของผมก็ได้
อะไรเป็นของผม
ไม่สับสับระผมไม่ได้ยกไง
อ๋อ
เดี๋ยวของที่เหลือ เอฟ ซี นั่นนี่ครับผมอันนี้โอ้ของเอ้าคือเราไปยังไม่ไม่ถึงครึ่งนั่นนี่เนาะยังไม่ครึ่งเลย เอฟ ซี นะ
เศษเสี้ยว
ก็รองวดหน้านะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปเรื่อยๆครับ ไปทยอยไปเดือนละสองครั้งครั้งครั้งสองครั้งนะครับ
สองครั้งเลยเหรอ
เออ ก็แล้วแต่สถานการณ์
เดือนละเพราะว่าอย่างต่ำเดือนละสามครั้ง
เหรอโอ้เกินไป
สามครั้งก็เดือนหนึ่งพอดี
นะครับผม อ่าครับตอนนี้ก็เตรียมตัว ออกออกกี่โมงดูฤกษ์ยามก่อน ออกกี่โมง ตอนนี้แปดแปดแปดโมงห้านาที
ออกเก้าโมงเก้านาที
อ๋อโอเค
แปดโมงเก้านาทีดีกว่า
อันนี้คือ
เลขแปดศูนย์
ตอนนี้แปดโมงศูนย์ห้าแปดโมงกับอีกห้าห้านาที
อืม
นะครับแล้วก็รับเอกกี้ซียูสรุปว่ากัปตันไม่ได้ไปเนาะ
อืม
กัปตันน้อยไปโรงเรียน
ไม่กัปตันดัมซิ่งอะ
อ๋อ
ไม่กัปตันไหน
เรายังยังไม่พูดดีกว่า
เนาะ
ใช่เรางุบงิบไปก่อน
เหรอ
อุตส่าห์บอกเซอร์ไพรส์นครพนมแล้ว
เหรอ
ไม่ไม่พูดดีกว่า
เหรอ
ใช่เจ้าชอบพูดตลอดเจ้าเนี่ย
อะไรวะ งงวะ
พูดอะไรที่มัน
อย่าเอ่ยถึงบุคคลที่สาม
ไม่เราอุตส่าห์งุบงิบแล้ว
เหรอ เหรอเอา
แต่รูปยิบแล้ว
เอฟ ซี ผมยังอุ้ยผมไม่นั่นนี่
เนาะ ฮะ
ไปเดินทางไป
เดี๋ยวเก้านาทีกันเลยตอนนี้หกแล้ว
เดี๋ยวไปจอดรออยู่เอกกี้อีกนะครับผม
เดี๋ยวถึง
ครับ เดี๋ยวฝากติดตามพวกเรานะครับผมเราจะไปเยี่ยม
เยอะๆเยอะๆนะ
สปป.ลาวนะครับ วันนี้นะครับผม เราจะไปเจอกับสาวลาว สาวลาวเตรียมตัวไว้ น้องก้าวบอก
เดี๋ยวเราเตรียมตัว
สาวลาว
เอาน้องก้าวมาอ้างตลอด
สาวลาวมีสะดุ้ง <laughs> ไม่ผมไม่ห่วงคนเดียวพูดจริงอ่ะผมห่วงใครรู้ไหม
ใคร
เอกกี้ซียูเขาไป <laughs> เออนั่นแหละเขาเขาจะไปนานแล้ว
เอาห่วงทำไม
<laughs> ปกติเขาจะ ขอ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 นินทาหน่อยนะ เออขอ
ขอดีตาหน่อย
ขอขอนินทาในคลิปหน่อย ปกติเขาจะเรื่องอื่นเขาจะจะช้านะแต่เมื่อวานเรื่องราวโอ้เขาทันทีเลยว่ะพร้อมเลย
อืม
เออพร้อมทันทีเลยเพราะว่าไปลาวพรุ่งนี้นะพร้อมโอ้พร้อม
ถึงกับทิ้งห้องน้ำเลย
เออเขาบอกว่า เขาเคยพูดว่าผมยังไม่ได้เตรียมตัวเลยเอาเตรียมตอนนี้เลยว่ะ เร็วมากเลยนะ เอฟ ซี
เขาบอกให้เจ้าเตรียมตอนนี้เลย
เออเอเอกี้นี่คือแบบสุดยอดเลยเรื่องราวเนี่ย
เรื่องราว
เออชอบจริงนะครับผม
คนหรือเปล่า
เขามีเขามีเรื่องราว
เออเขาตรงนี้แหละเออ นินทาในคลิป เอฟ ซี นะ <laughs> เออถ้าใครอยากรู้ก็เข้ามาดูเอานะครับผม
ไม่ได้ไปครับ
ครับผมรอครับรอสวัสดีครับ